Audio Jungle.
ที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทราโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราได้มาให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเทราโดยมีอาสาสมัครกู้ภัยทยอยเข้ารับการตรวจอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยนั้นนับว่าเป็นด่านแรกในการช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือจากการเจ็บป่วยต่างๆซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่ได้รับเชื้อจากการแพร่ระบาดได้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงนำทีมแพทย์พยาบาลมาให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านนายแพทย์วีรพงษ์เพ่งวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทรากล่าวว่าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาสาสมัครกู้ภัยที่ต้องทำหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ได้รับบาดเจ็บต่างๆซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงในการได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายจึงได้มาให้บริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าบริการแต่อย่างใดซึ่งเมื่ออาสาสมัครกู้ภัยได้รับการตรวจไปแล้วก็จะทราบผลภายใน สามถึงห้า วันโดยจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งผลให้ทราบนอกจากนี้ระหว่างที่มีการตรวจทางโรงพยาบาลได้มีการจัดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมให้อาสาสมัครกู้ภัยเข้ารับการตรวจยืนห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรเพื่อความปลอดภัยในการป้องกันโรคระบาดอีกด้วย พันตำรวจโทอาทิตย์ศรีปราชญ์สารวัตรเวรสอบสวนสภ.นาดีได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีว่ามีผู้พบศพทารกใส่ถุงห่อผ้าฝังอยู่หลังองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพหมู่ที่สองตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรจากโรงพยาบาลนาดีร่วมชันสูตรก่อนเดินทางไปที่เกิดเหตุบริเวณดังกล่าวเคยเป็นสนามหรือพื้นที่อเนกประสงค์ขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพซึ่งปัจจุบันยกเลิกการใช้งานไปแล้วพบห่อผ้าขาววางอยู่มีศพทารกมีอวัยวะครบอยู่ในสภาพเริ่มเน่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์สอบถามทราบว่าผู้ที่มาพบคือนายละอองด้วงศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่หกสิบหกหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเล่าว่าตนเองกับพวกสองคนมาเก็บลูกกระบกและหาฟืนในบริเวณดังกล่าวเห็นว่ามีไม้โผล่ขึ้นมาจึงดึงขึ้นมาเพื่อกองรวมไว้แต่ก็เห็นถุงพลาสติกอยู่ในหลุมระบุชื่อโรงพยาบาลกบินทร์บุรีอยู่ด้วยจึงขุดขึ้นมาแกะออกดู ด้านในมีผ้าขนหนูสีม่วงอ่อนห่อหุ้มอะไรไว้ด้วยความสงสัยจึงแกะออกดูพบว่าเป็นซากศพของทารกที่มีอวัยวะครบถ้วนอยู่ในสภาพเริ่มเน่าจึงรีบบอกอาสาสมัครสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าสาเหตุที่มีคนนำศพทารกมาฝังน่าจะเกิดจากการแท้งจะด้วยธรรมชาติหรือตั้งใจก็ตามเมื่อเด็กออกมาแล้วอาจจะเสียชีวิตด้วยความอับอายจึงนำมาฝังไว้ในบริเวณดังกล่าวจึงมีชาวบ้านมาหาฟืนและมาพบเข้าซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สืบสวนหาแม่รายนี้เพื่อนำมาสอบปากคำหาข้อเท็จจริงต่อไป
Audio Jungle.